ได้มาเนาะไม่ได้มาเลยก็เลยแบบโอ้บกล้ารบกวน
มีแต่คนกินหลายเด้อ
มาบ้านน้องไปเช่ารีสอร์ทมาบ้านน้อง
ไปดา ไปดา มีแต่คนกินหลายเด้อ
สิเลี้ยงบ่ไหวนะมีแต่คนกินหลาย
มีแต่คนกินหลายจะเลี้ยงไหวจะบอก
โอ้ยจะพอรู้ว่าผู้เดียวเก่า
เบิ่งหุ่นแต่ละคนดูนี่มีแต่คนอ้วนๆนี่สิเลี้ยงไหววะนี่
เป็นอย่างสีเลี้ยงบ่ไหว
วันสองวันก็เลี้ยงไหวอยู่
เข้าอ่ะ
วันที่สามไม่ไหว
<laughs> พี่สามไม่ไหวแล้ว
เลี้ยงบ่ไหวแล้วบ่ได้ขึ้นทุเรียนให้เด้อ
มาดู
ฮะ
บ่ได้ขึ้นทุเรียนซ้ายเด้อบ่มีแห้งเด้อ
เฮ้ยนานๆได้พอเธอนึงอุตส่าห์ไปเช่ารีสอร์ทอยู่เลยนึกว่าไอเอกโทรมาถามว่ามันนอนบ่รู้คือกันว่า
ฉันหมดยังอ่ะ
ฮะหมดแล้ว
หมด
กินรวมกันได้ใช่ปะ
ได้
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 เพราะอันหนึ่งราชินีหนึ่งราชา
ก็
ถ้าเกิด
อันเนี้ย
มังคุดก็ต้องแก้ทุเรียนไง
กินตัวนี้ร้อนแล้วก็กินมังคุดแล้วมันจะหาย
ใช่
อ้าวหนูกินมังคุดก่อนแล้วหนูกินอันเนี้ย
ไม่เป็นไรมันก็ผสม
ได้มัน
กินไม่เป็นไร
กันอยู่ในนี้เนี่ย
ไม่เป็นอะไร
ถ้าเกิดเรากินแล้วกินทุเรียนเยอะกินมังคุดตามหลังแล้วมันจะหาย
หรอ
ราชินีไอ้ราชินีผลไม้กับราชาผลไม้
ไหนนั่นน่ะไม่บอก
แล้วหนูอะอะไร
อร่อยไหมเฮีย
<laughs> หนูเป็นนางมารเหรอ
อร่อยป่ะ
นาดีกินปัญญาไม่เละไม่ติดมือ
นางชอบกินเละๆนางชอบกินเละๆ
มากินมันๆเลย
ชอบคนละแบบไง